สวัสดีกันด้วยนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เรามาในตัวที่ยังไม่เคยเอามาก่อนนะครับ เป็นเครนนะครับ รถเครนยี่ห้อ LiuGong นะครับ ที่เห็นในช่องช่องหนึ่งที่เอาเขาเอามาโมเดลมาวางนะครับ ช่องข่าว ช่องช่องหนึ่งครับที่เอาเอาพวกยี่ห้อเนี้ยมาวางนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ตัวไหนก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับผม เป็นโมเดลนะ โอเค เดี๋ยวผมมาแกะให้ดูนะครับ แกะโบเราเลยนะครับผม อ่า ผมหมุนให้ดูนะครับ โอ้โห ค่อนข้างหนักเลย น่าจะสองกิโลได้นะครับตัวนี้ โอ้ หนักหนัก มีต่อจิ๊บให้ด้วยนะครับ มีจิ๊บยาวให้ด้วย อ่า คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนตัวนี้ โอเค นะครับ อ่า จะให้ดูวัสดุนะครับ วัสดุ ทุกชิ้นนะครับ เป็นเหล็กหมดเลยนะครับ บูมเป็นเหล็กหมดนะครับผม อ่า เป็นเหล็กหมดเลย จิ๊บก็เป็นเหล็กนะครับ สามารถยืดหดได้นะครับ สูงเลย ยืดได้เป็นเมตรเลยนะครับตัวเนี้ย อ่า มาดูใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องตัวนี้ก็จะเป็นในแนวของ สิบสอง ล้อนะครับ เป็นเครน เจ็ดสิบห้า ตันนะ อ่า ครับ เจ็ดสิบห้า ตัน สามารถที่จะขยับได้เหมือนจริง เหมือนเครนคันจริงเลยนะครับ ล้อก็หมุนได้หมดเลยนะครับ ข้างใต้ท้องจะเป็นเพลา เป็นถังน้ำมันนะครับ มีตัวไฮดรอลิกกระจายแรง สามารถยืดออกได้หมดนะครับ ยืด ยืดหดได้นะครับ ตัวไฮดรอลิก แล้วก็ปรับความสูงต่ำได้นะครับ เหมือนจริงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบบ ดูที่นั่งคนขับนะครับ ทำได้แบบละเอียดนะครับผม ห้องคนขับ ห้องโดยสารอะไรเงี้ย หนักๆเลยนะครับผม สามารถ ตั้งโชว์ ที่ออฟฟิศหรือว่าที่บ้านนะครับ เพื่อนฝูงมาจะได้ เที่ยวชม อย่างมีความสุขนะครับผม โอเค หนักๆนะฮะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะเช็คความยาวให้นะครับว่า กว้างยาวเท่าไหร่นะครับ มิติของตัวรถตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาในหนึ่งต่อห้าสิบนะครับผม เอาตัวนะครับ เป็นตัวรถอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซน สูงนะครับ สูงอยู่ที่ เจ็ด เซนกว่าๆ เจ็ด เซนครึ่ง นะครับ ด้านความกว้าง จะอยู่ที่ ห้า เซน ห้า เซนสองมิลนะครับ ส่วนบูมตัวแรกนะครับผม ตัวแรกจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับ ก็ ยี่สิบแปด เซนต่อไปอีก ห้า ท่อน นะครับ ยังไม่รวมจิปก็จะเมตรกว่าๆครับ ต่อขึ้นไปอีกได้เมตรกว่า นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับมิติของตัวนี้ คือ คุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับ ดูจาก เนื้องานนะครับ รายละเอียดเหมือนรถจริงหมดเลยนะครับ แต่จะแตกต่างที่ มันจะไม่มีเครื่องยนต์นะครับ ไม่ใช่รถบังคับอะไรเงี้ยนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจรายละเอียดตรงไหนก็ สามารถสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage เอเธนส์ ทอย นะครับผม ใครอยากได้ก็สั่งกันมานะครับ หรือใครต้องการชมที่ ตัวไหนเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากให้ผมเอาตัวไหนมารีวิวให้ดูก่อนตัดสินใจอะไรเงี้ยก็ สอบถามกันมาได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมีอะไรมารีวิว ที่น่าสนใจอีกนะครับ เจอกันนะครับ สวัสดีครับ